New Mazda สอง สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมกับสีใหม่ต้อนรับปีใหม่ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อดีกว่าค่ะว่า New Mazda สอง สองพันยี่สิบสอง มีออปชันเด่นๆอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับสีนี้เป็นสีใหม่นะคะ นั่นก็คือสี Platinum Quartz ค่ะ ค่ะสำหรับเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีใหม่ค่ะ สีดำนะคะ ตัดด้วยคลิปสีขาวค่ะ นอกจากนี้นะคะพิเศษมากๆเลย Mazda สอง ของเราเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะคะ สามารถที่จะ Memory ตำแหน่งได้ถึง สอง ตำแหน่งค่ะ ในส่วนของ Apple CarPlay นะคะ ปรับเพิ่มเติมให้เป็นแบบไร้สายแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มเติมด้วยแท่น Wireless Charger นะคะ สามารถที่จะชาร์จแบตโทรศัพท์ในรถได้แบบสบายๆเลยค่ะ โปรพิเศษสำหรับลูกค้าคนพิเศษ ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Mazda Premium Insurance นอกจากนี้ค่ะ ยังมีโปรพิเศษอื่น ๆ อีกมากมาย การันตีด้วยยอดขายมากกว่า หนึ่งร้อย คันต่อเดือน แล้วพบกันที่ Mazda เจ พี นะคะ